มาติดตามดูกันที่สถานการณ์ข่าวของอำเภอหัวหินนะคะ ในอำเภอหัวหินค่ะได้รุดเจรจาให้ตำรวจปล่อยคนไทยพลัดถิ่นถึงสามคนที่ถูกจับในไร่สับปะรด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีชาวบ้านตำบลบึงนครและตำบลห้วยสัตว์ใหญ่กว่า สองร้อย คนได้มาชุมนุมบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรหนองพลับ อำเภอหัวหิน เพื่อเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชี้แจงกรณีการจับกุมคนไทยพลัดถิ่นจำนวน สาม คน กลางไร่สับปะรด เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในการนี้นายสุทธิพงษ์คล้ายอุดมนายอำเภอหัวหินซึ่งได้รับรายงานเหตุการณ์ได้เดินทางลงพื้นที่ทันทีเพื่อหาข้อยุติและทำความเข้าใจระหว่างชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้เดินทางมาร่วมประชุมเพื่อหาข้อยุติขัดแย้งดังกล่าวโดยมีพันตำรวจเอกบุญธรรมวรรณรัตน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจเอกธริศเรืองเดชารักษาราชการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านหนองพลับนายศึกฤทธิ์เต็มฟอร์ม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองนครกำนันผู้ใหญ่บ้านทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบห้า กอรมนชุดเฉพาะกิจจงอางศึกชุดประสานงานพื้นที่หัวหินศูนย์การทหารราบค่ายธนรัฐโดยนายสุทธิพงษ์คล้ายอุดมนายอำเภอหัวหินเปิดเผยว่าตนได้รับรายงานเรื่องการจับกุมชาวบ้านสามรายตั้งแต่เมื่อวานนี้และได้ทำการตรวจสอบพบว่าผู้ที่ถูกจับกุมทั้งสามรายเป็นชาวบ้านตำบลบึงนครที่มีบัตรประจำตัวประชาชนสีชมพูหรือบัตรประจำตัวประชาชนของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนไม่ใช่แรงงานต่างด้าวสามารถใช้ชีวิตและทำมาหากินในอำเภอที่ระบุในบัตรประชาชนได้และไม่ใช่เป็นแรงงานต่างด้าวดังนั้นหากประกอบอาชีพในพื้นที่ไม่จำเป็นจะต้องมีการทำบัตรอนุญาตให้ทำงานเหมือนแรงงานต่างด้าวนอกจากนี้ยังมีมติคณะรัฐมนตรีผ่อนผันให้ชาวไทยพลัดถิ่นเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้ชาวไทยพลัดถิ่นสามารถออกไปทำงานนอกถิ่นที่อาศัยหรือต่างอำเภอได้โดยต้องได้รับความเห็นชอบหรืออนุญาตจากนายอำเภอในถิ่นที่อาศัยก่อนเท่านั้นดังนั้นการเข้าจับกุมชาวบ้านทั้งสามรายจึงเป็นการเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจดังนั้นในวันนี้ก็จะต้องมาหาข้อยุติและต้องมีการดำเนินการให้มีการปล่อยตัวบุคคลทั้งสามและต้องมีผู้รับผิดชอบเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายในเรื่องนี้เนื่องจากถือว่าเป็นการจับกุมบุคคลที่ไม่ได้กระทำผิดกฎหมายโดยตนเองจะใช้ตำแหน่งนายอำเภอขอประกันตัวชาวบ้านทั้งสามรายออกมาพร้อมกันนี้ได้เรียกร้องให้ตำรวจรับผิดชอบเยียวยาและชดใช้ค่าเสียหายซึ่งทางตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองพลับนำไปหารือกับผู้บังคับบัญชาต่อไปทางนี้ได้เข้าไปชี้แจงให้ชาวบ้านที่มาปักหลักรอความเป็นธรรมณหน้าสถานีตำรวจภูธรหนองพลับรับทราบซึ่งชาวบ้านก็พอใจกับข้อสรุปที่ได้จึงแยกย้ายกันเดินทางกลับ ชมรมจักรยานหัวหินนะคะได้จัดกิจกรรมปั่นเข้าวัดทำบุญทอดกฐินที่วัดห้วยทรายใต้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่หอนาฬิกาอำเภอหัวหินชมรมจักรยานรักหัวหินนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินมอบหมายให้นายอติชาติชัยศรีเลขานุการนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยนายปรีชางามเหลือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งนำสมาชิกชมรมจักรยานรักหัวหินที่มีทั้งสมาชิกชมรมทั้งเก่าและใหม่ที่รักในการขับขี่จักรยานและชมรมจักรยานหลายชมรมในเขตเทศบาลเมืองหัวหินเข้าร่วมปั่นจักรยานตามวันเวลาที่ได้นัดหมายกันในทุกวันอาทิตย์จำนวนกว่า สามสิบ คนปั่นตามโครงการปั่นจักรยานลดโลกร้อนหันมาใช้จักรยานแทนรถยนต์เพื่อลดปัญหาการจราจรในปัจจุบันสัปดาห์นี้ได้มีการนำสมาชิกร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเข้าวัดทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดห้วยสายใต้ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ก่อนจะนำนักปั่นปั่นขึ้นชมธรรมชาติเส้นทางสถานีเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทรายถนนจอมพลตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและออกไปยังวิทยาลัยเกษตรเพชรบุรีออกถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรีเข้าสวนน้ำแบล็กเมลเทนกลับเข้าเมืองหัวหินโดยมีระยะทางรวมทั้งสิ้น สี่สิบ กิโลเมตร นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะได้ลงพื้นที่ในการเตรียมปรับปรุงห้องน้ำสาธารณะภายในสวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ค่ะหลังสภาพปัจจุบันมีสภาพทรุดโทรมนะคะแล้วก็เร่งให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการแก้ไขทันทีปลายเดือนนี้ค่ะ หลังจากที่เทศบาลเมืองหัวหินโดยนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้จัดการประชุมหัวหน้าส่วนกองงานต่างๆแล้วในระเบียบวาระการประชุมนั้นมีหนึ่งเรื่องที่สำคัญและต้องเร่งดำเนินการแก้ไขทันทีทั้งนี้ได้มอบหมายให้งานโยธาและงานสวนสาธารณะสำนักการช่างติดตามเรื่องการดูแลความสะอาดห้องน้ำข้างเวทีบริเวณสวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่และเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมด้วยนายอติชาติชัยศรีเลขานุการนายกเทศมนตรีนำผู้อำนวยการแต่ละฝ่ายของสำนักการช่างลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสภาพความเป็นจริงและหาแนวทางในการปรับปรุงห้องน้ำและจัดจ้างพนักงานประจำเพื่อดูแลทำความสะอาดห้องน้ำชายและหญิงทั้งสองจุดภายในสวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ด้านนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวว่าอยากให้ความสำคัญกับทางห้องน้ำสาธารณะของส่วนราชการให้ประชาชนมาใช้บริการเกิดความประทับใจและชื่นชมในด้านของความสะอาดของห้องน้ำสาธารณะแห่งนี้ซึ่งสวนสาธารณะสวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่เป็นสถานที่จัดงานสำคัญสำคัญมากมายการลงพื้นที่ในวันนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการทันทีก่อนงานพิธีสำคัญของพี่น้องชาวไทยคือวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด พร้อมฝากพี่น้องประชาชนที่มาพักผ่อนหรือมาร่วมกิจกรรมที่จะจัดภายในสวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย
ครับวันนี้นะครับหลังจากที่ประชุมนะครับแล้วก็ ลงพื้นที่ร่วมกันนะครับทั้งผอ.สำนัก แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ทราบว่าปัญหาต้องมีการปรับปรุงในหลายๆส่วนด้วยกันเรื่องของสุขภัณฑ์นะครับเรื่องของประตูวงกบห้องน้ำนะครับเรื่องของ ที่ฉีดนะครับชำระนะครับตลอดจน เรื่องของภูมิทัศน์เรื่องต้นไม้เรื่องความสะอาดนะครับก็ได้สั่งการให้ทางท่านผู้อำนวยการสำนักการช่างนั้นนะครับได้รับนโยบายไปแล้วก็ ให้ไปบัตรให้เร็วนะครับให้เสร็จสิ้นประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับก็วันนี้ได้ลงพื้นที่เราก็ได้เห็นปัญหาพร้อมทั้งแก้ไขปัญหาไว้แล้วครับครับก็ จริงๆแล้วการใช้ ห้องน้ำหรือพื้นที่ร่วมกันเนี่ยนะครับก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับอย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเทศบาลแต่เพียงอย่างเดียวนะครับก็ต้องขอความร่วมมือกับ ทุกๆท่านนะครับที่มาใช้บริการนะครับของห้องน้ำสาธารณะนะครับก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยก็ทำให้ห้องน้ำนั้นสะอาด ตลอดเวลานะครับก็ต้องขอขอบคุณ ไว้ล่วงหน้าด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะเทศบาลเมืองหัวหินก็ยังได้จัดการประกวดประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติเนื่องในเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยค่ะ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่สวนสาธารณะโผนกิ่งเพชร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดการประกวดการประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติเนื่องในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมด้วยรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนร่วมในพิธีเปิดงาน โดยมีนายมนตรีชูผู้ รองนายกเทศมนตรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดการประกวด ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุรีรัตน์ดวงสุวรรณ อาจารย์มหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่านร่วมเป็นเกียรติในการตัดสิน สำหรับกิจกรรมการประกวดประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางเทศบาลเมืองหัวหินได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอหัวหิน ตลอดจนให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของวัฒนธรรมประเพณีไทย และร่วมการสืบสานต่อคนรุ่นหลังต่อไป โดยในครั้งนี้จัดการประกวดกระทงจากวัสดุธรรมชาติประเภทสวยงามมี สาม ระดับคือ ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย และอุดมศึกษา มีสถานศึกษาส่งเข้าประกวดกว่า ยี่สิบ แห่ง ในส่วนรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันในทุกระดับ จะได้รับเงินรางวัลเป็นเงินสดพร้อมรางวัลและเกียรติบัตรนายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้กล่าวเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมชมขบวนแห่กระทงบริเวณถนนเพชรเกษมและเชิญร่วมประเพณีชุมชนต่างๆอาทิอ่างเก็บน้ำเขาเต่าชุมชนเขาเต่าชายหาดหัวดอนชุมชนหัวดอนและที่สระน้ำภายในชุมชนหนองแกจัดให้มีกิจกรรมมากมายภายในคืนวันลอยกระทงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้และในวันนี้ที่ชุมชนตะเกียบจะจัดงานประเพณีลอยกระทงในค่ำคืนนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจะมีมหรสพมากมาย
ในวันนี้นะครับรู้สึกดีใจที่ทุกคนนั้นนะครับได้ให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโรงเรียนนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับในในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะร่วมกันสร้าง สิ่งที่ดีๆให้กับ คนรุ่นหลังได้เห็นกันต่อไปนะครับและในวันพรุ่งนี้นะครับทางเทศบาลเองก็จะจัดงานลอยกระทงนะครับโดยมี ขบวนแห่นะครับเริ่มกันที่ ซอยหัวหินห้าสิบเอ็ดหรือที่เราเรียกกันว่าถนนตกนะครับแล้วก็จะเดิน มาจนถึงหอนาฬิกาแล้วเราเองก็จะตั้งขบวน ที่แห่ทั้งหมดนะครับไว้บริเวณหอนาฬิกาเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวและคนที่สัญจรไปมานะครับได้มา ดูความสวยงามของกระทงที่ทุกคนหลายๆหน่วยงานร่วมกัน จัดสร้างขบวนแห่ขึ้นมานะครับแล้วก็ ในวันเดียวกันพรุ่งนี้นะครับที่ หาด หัวดอนนะครับก็จะมี งานลอยกระทงที่ชุมชนเขาจัดขึ้นนะครับแล้วก็ที่ชุมชนหมู่บ้านหนองแกนะครับแล้วก็สุดที่สุดท้ายก็คือที่ชุมชนหมู่บ้านเขาเต่านะครับทางเทศบาลเมืองหัวหินนั้นก็จัดงาน ชมจันทร์สวยคืนวันเพ็ญนะครับก็จะเป็นการจัดการแสดงนะครับแสงสีเสียงพร้อมทั้งจัดสถานที่ให้ประชาชนนั้น ได้ลอยกระทงกันที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่าซึ่งเป็นโครงการ ทางพระราชดำริแห่งแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทางน้ำนะครับก็ถือว่าจะเป็นการร่วมกันเฉลิมฉลอง ทั้งชุมชนทั้งภาคเอกชนแล้วก็เทศบาลร่วมมาจัดงาน หลายๆที่ร่วมกันนะครับแล้วเฉพาะวันนี้นะครับ ที่หมู่บ้านเขาตะเกียบก็จะมีการจัดการ งานลอยกระทงนะครับขึ้นนะครับที่หมู่บ้านเขาตะเกียบในวันนี้ก็จะเป็นการประกวด การแสดงแสงสีเสียงแล้วก็มีรำวงย้อนยุคด้วยก็เชิญชวนทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันก่อนวันลอยกระทงแต่หมู่บ้านเขาตะเกียบนั้นนะครับก็ได้จัดขึ้นก่อนวันลอยกระทงหนึ่งวันก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับได้เข้าไปเลือกแล้วก็ชิมชมบรรยากาศของงาน ลอยกระทงนะครับก่อนที่จะมีวันลอยกระทงจริงๆในวันพรุ่งนี้นะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบครับขอบคุณครับ
ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหัวหินได้เปิดโครงการอบรมให้ความรู้กับคณะกรรมการชุมชนและคณะทำงานด้านต่างๆครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะภายใต้หัวข้อการบริหารจัดการภายในชุมชน ที่ห้องประชุมนเรศดำริสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหินเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน นางรำพาจำลองราชผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมจัดโครงการอบรมให้ความรู้กับคณะกรรมการชุมชนและคณะทำงานต่างๆครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หัวข้อการบริหารจัดการภายในชุมชนมีประธานชุมชนและคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลทั้ง สามสิบเจ็ด ชุมชนเข้าร่วมโครงการเพื่อตอบข้อซักถามในเรื่องของภาวะการเป็นผู้นำรวมถึงการจัดแบ่งกลุ่มเขียนโครงการและนำเสนอโครงการทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมด้วยนางสาวไพลินกลองพันธ์นายมนตรีชูผู้รองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลผู้ช่วยเลขานุการนายกเทศมนตรีร่วมในพิธีเปิดวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการอบรมให้ความรู้กับคณะกรรมการชุมชนและคณะทำงานต่างๆเพื่ออบรมให้ความรู้กับคณะกรรมการชุมชนในเรื่องของงบประมาณอุดหนุนชุมชนในโครงการเสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมและการพัฒนาศักยภาพชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน แปดหมื่น บาทการสร้างภาวะการเป็นผู้นำให้แก่ประธานชุมชนและคณะกรรมการชุมชนเพื่อให้สามารถบริหารจัดการภายในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลที่สูงสุดโดยเข้ามามีบทบาทต่อการบริหารและพัฒนาเมืองหัวหินให้เจริญในทุกด้านทั้งด้านวัตถุและจิตใจ